พี่น้องครับ การต่อสู้ของเราครั้งนี้ งวดเข้ามาทุกทีแล้ว การที่เขาต้องการสลายตัวพวกเรานั้นเป็นเพราะว่า อย่างน้อยที่สุดคนที่เคยลงคะแนนเสียงให้เขาถึง 40% วันนี้เหลือ 17% ที่เหลือ 17% เป็นเพราะฝีมือพวกเรา เป็นเพราะฝีมือเวทีนี้ ASTV เขาให้พวกเราอยู่ต่อไม่ได้ ทั้งที่พวกเรา มาสู้เพื่อไม่ให้เสียดินแดน สิ่งที่พวกเราเรียกร้อง ว่าคุณยกเลิก MOU 2543 เมื่อไหร่เราก็สลายตัวทันทีใช่ไม่ใช่พี่น้อง เพียงแค่นี้เขาก็ไม่ยอมทำให้ ที่เขาไม่ยอมทำให้เพราะพวกเขากำลังอยู่ในขบวนการขายชาติขายแผ่นดิน พี่น้องเห็นสันดานนักการเมืองหรือยัง วันนี้พรรคภูมิใจไทยพรรคชาติไทยพัฒนาบรรหารศิลปาชากับเนวินชิดชอบจับมือกันแล้วบอกว่าพร้อมที่จะเข้าสู่สนามเลือกตั้งและร่วมมือกันเพื่อการปรองดองเห็นไหม เห็นหรือยังพี่น้อง ผมอยากจะให้นายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะไอ้คนที่กอดเอวกับนายเนวินหรือนายเนวินกอดเอวคุณไม่รู้ว่ามันกอดข้างหน้าหรือกอดข้างหลังแต่ว่า วันนี้มันพิสูจน์ชัดเจน ว่าคุณผิดมาตั้งแต่ต้น ตั้งแต่คุณมามีอำนาจแทนที่คุณจะยืนอยู่บนความถูกต้องแทนที่คุณจะยืนอยู่ข้างประชาชนที่สู้เพื่อความถูกต้องและสู้ให้ชาติบ้านเมืองคุณกลับไม่คุณกลับเอาการเมืองมาเล่นคุณเอาการเมืองมาเล่นเพราะคุณต้องการเป็นพระเอกทางการเมือง คุณต้องการให้เห็นว่าในประเทศไทยนั้นพวกคุณก็คือคนที่รักสงบเพราะฉะนั้นแล้วสองฝ่ายทะเลาะกันคุณคือคนกลางที่มาจัดการทั้งสองฝ่ายโดยคุณไม่ได้พิจารณาเลยแม้แต่นิดเดียวว่าแต่ละฝ่ายนั้นเขายืนอยู่บนพื้นฐานอะไรบ้าง อีกฝ่ายหนึ่งยืนอยู่บนพื้นฐานการแก้รัฐธรรมนูญเพื่อเอาทักษิณกลับมาอีกฝ่ายหนึ่งยืนอยู่บนหลักการแห่งความถูกต้องไม่ให้มีการแก้รัฐธรรมนูญและมาจนวันนี้ฝ่ายนี้ฝ่ายรักชาติรักบ้านรักเมืองก็เป็นฝ่าย ที่ออกมาสู้เพื่อปกป้องแผ่นดินคุณก็มองไม่เห็นนอกจากคุณมองไม่เห็นแล้วคุณยังทำตัวชั่วช้าสารเลวเพื่อที่จะขายบ้านขายแผ่นดินขายชาติขายบ้านขายเมืองและในที่สุดคุณก็ร่วมในการโกงชาติเพราะฉะนั้นแล้วพี่น้องวันนี้ที่เรามาที่นี่อย่างที่ผมบอกเราถอยไม่ได้เด็ดขาดพี่น้องพี่น้องสู้ไม่สู้ สู้ไม่สู้ สู้ไม่สู้พี่น้อง อย่ายอมแพ้พี่น้อง